บทที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าใบรับรองปริญญาเอก เท่าฉูพ่นลมหายใจอย่างเย็นชา แกจะตะโกนเพื่ออะไรดูแกสิ แกอายุมากกว่าสามสิบปีแล้ว ยังหาเงินได้ไม่มากแกขายของเก่าทุกวันและแกยังเล่นการพนันหิน มันดีพอแล้วที่แกไม่ได้นำหายนะมาสู่ครอบครัวนี้ ชูชิงกวงรู้สึกโกรธแค้นในใจของเขาเขาพึมพำว่า เราเพิ่งได้ของเก่าจากสมัยราชวงศ์ชิง สิ่งนั้นมันประเมินค่าไม่ได้ มันเพียงพอแล้วสำหรับอาชุยและผมที่จะมีชีวิตอยู่ไปตลอดชีวิตของเรา อาชุยได้ยินคำพูดของเขาและเธอบิดเอวของเธอติดกับชูชิงกวง เธอเต็มไปด้วยความสุข เท่าชูไม่สามารถทนได้อีกต่อไปและตบหัวของชูชิงกวงเขาสาบานว่า ดูใบหน้าไร้ยางอายของแกสิ ของเก่านั่นถูกมอบให้แกโดยเสี่ยวหลิว หยุดโม้ได้แล้ว ชูชิงกวงตกตะลึงอะไรนะ มันถูกมอบโดยหมอหลิว บ่ายวันนี้หลังจากที่ชูชิงกวงได้ของเก่าเขาก็มีความสุขมาก เขาคิดว่าคนที่เก็บขยะไม่รู้ว่ามันคืออะไร เขาไม่ได้คาดหวังว่าเจ้าของเดิมของโบราณจะรักษาความเจ็บป่วยของเขาอีกครั้ง หมอเทวดาหลิวงั้นคุณคือคนที่ให้เครื่องลายครามสีขาวแก่ผม ชูชิงกวงกล่าวด้วยความอับอาย เขาถามอีกครั้งว่า คุณจะไม่เอามันกลับคืนใช่ไหม เขาประมาทนิดหน่อยเขากลัวว่าหลิวฟานจะมอบเครื่องลายครามสีขาวให้กับพ่อของเขาเพราะเขาไม่รู้คุณค่าของเครื่องลายครามสีขาว ตอนนี้หลิวฟานรู้คุณค่าของของโบราณแล้วถ้าหลิวฟานขอของกลับไป เพื่อศีลธรรมและรักษาใบหน้าของตัวเองเขาก็คงต้องให้คืน อืม หลิวฟานจงใจลากเสียงของเขาออกมาหัวใจของชูชิงกวง เกือบจะกระโดดออกจากหน้าอกของเขา หลิวฟานเห็นสีหน้าของเขาและส่ายหัวด้วยความสนุกสนาน ที่จริงผมรู้คุณค่าของมัน แต่ผมยินดีที่จะให้มันไป แน่นอนผมจะไม่เอามันคืน ชูชิงกวงมีความสุขเขาจับมือของหลิวฟานและพูดว่า หมอหลิวคุณคือครอบครัวของผมคุณใจกว้างมาก เท่าชูยังรู้สึกโล่งอกในใจของเขาแต่เมื่อเขาเห็นลูกชายของเขาประจบหลิวฟานเช่นนี้เขาโกรธมากเขากล่าวว่า ดูใบหน้าที่ไร้ยางอายของแกสิ หากแกต้องการทำเช่นนี้ต่อไป แกต้องเรียนรู้เพิ่มเติมกับคุณหมอหลิว เขาเป็นคนที่มีความสามารถที่แท้จริง พ่อครับ พ่อหยุดวิพากษ์วิจารณ์ผมได้ไหมครับ เดี๋ยวพ่อพูดว่าอะไรนะ หมอเทวดาหลิวยังมีความรู้เกี่ยวกับของเก่าและการพนันหิน ชูชิงกวงสงสัยว่ามีบางอย่างผิดปกติกับหูของเขา หลิวฟานพยายามดึงมือของเขาออกมาและยิ้มอย่างสุภาพ ผมรู้เพียงเล็กน้อย เท่าชูพูดไม่ออกเมื่อเขาได้ยินสิ่งนี้เมื่อเขาถามหลิวฟานว่าเขารู้วิธีเล่นหมากรุกหรือไม่หลิวฟานยังบอกอีกว่าเขาเข้าใจเล็กน้อย ชูชิงกวงมองหลิวฟานเห็นได้ชัดว่าเขาไม่มั่นใจเขากล่าวว่า พ่อครับ ผมต้องยอมรับว่าทักษะทางการแพทย์ของหมอหลิวนั้นดีมาก แต่ในด้านของเก่าและหยกผมมีสิทธิ์ที่จะพูด สิ่งที่เขาหมายถึงคือหลิวฟานไม่สามารถเปรียบเทียบกับชูชิงกวงในด้านนี้ ชูชิงกวงไม่พอใจกับการประจบประแจงของพ่อของเขา ไม่ว่าคนคนหนึ่งจะมีพลังแค่ไหน มันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเชี่ยวชาญในหลายสาขา เมื่อเห็นว่าเท่าชูกำลังจะโกรธหลิวฟานก็พยักหน้าและพูดอย่างจริงจังว่า คุณกวงพูดถูกผมเป็นแค่มือใหม่ตาเท่ามันดึกแล้วผมไปก่อนนะ หลังจากพูดแบบนั้นเขาก็ลุกขึ้นและกำลังจะจากไป จู่ๆสมุดบันทึกสีแดงขนาดเล็กก็ตกลงมาจากร่างของหลิวฟาน ชูชิงกวงรีบหยิบมันขึ้นมาให้เขา เขามองไปที่มันโดยไม่ได้ตั้งใจและตกตะลึงทันที ประกาศนียบัตรปริญญาเอก ริมฝีปากของเขาสั่นเขาเปิดใบประกาศนียบัตรอย่างถี่ถ้วนและเห็นชื่อของหลิวฟานและคำกล่าวว่า ใบประกาศนียบัตรปริญญาของด็อกเตอร์โบราณคดี เขาเป็นด็อกเตอร์ โบราณคดี คำเหล่านี้ยังคงสะท้อนให้เห็นในสายตาของชูชิงกวง ทันใดนั้นเขาดูเหมือนจะลืมที่จะหายใจ อาชุยที่อยู่ด้านข้างก็เข้ามาใกล้และเธอก็ตะลึงเช่นกัน มีอะไรเหรอตกตะลึงอะไรกัน เท่าฉูจ้องมองลูกชายของเขาเขารู้สึกว่าการกระทำของเขาแปลก สวัสดีดิฉันคือนักอ่านนิยายโนหนึ่ง บทที่หนึ่งร้อยหกสิบชีวิตของฉันน่าสังเวช คุณหมอด็อกเตอร์โบราณคดี ชูชิงกวงรู้สึกเหมือนกำลังฝันชายหนุ่มคนนี้อายุเท่าไหร่ต่อหน้าเขาที่จริงเขามีระดับสูงมาก ปากของชูชิงกวงกว้างมากจนเกือบจะกลืนไข่ได้ หลิวฟานเอาใบรับรองกลับมาจากมือของชูชิงกวงและพูดด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน โอ้ใบรับรองตกขอบคุณคุณกวง หลิวฟานใส่ใบรับรองลงในกระเป๋าของเขาอย่างสบายๆหมอหลิวคุณคือด็อกเตอร์โบราณคดีแห่งมหาวิทยาลัยชิงเป่ยงั้นหรือ ชูชิงกวงกลืนน้ำลายของเขาและถามด้วยความยากลำบาก ด็อกเตอร์โบราณคดีเท่าฉูและป้าตกใจแม้ว่าพวกเขาจะแก่แล้วแต่พวกเขารู้ว่าปริญญาเอกคืออะไร หลิวฟานตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า มันก็แค่การสอบแบบสบายๆยังไงผมก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้ว ผมสนใจหยกโบราณมากกว่าดังนั้นผมจึงศึกษามันเป็นงานอดิเรก มันเป็นการสอบแบบสบายๆชูชิงกวงรู้สึกเหมือนเขาถูกทุบหัว นี่เป็นอะไรที่เขาสอบมาแบบสบายๆเหรอ ชูชิงกวงอยู่ในอุตสาหกรรมนี้มาสิบปีแล้วและได้เรียนรู้เพียงเล็กน้อย หลิวฟานไม่ได้แก่เท่าชูชิงกวงแต่เขาเป็นแค่ด็อกเตอร์ ชูชิงกวง ฉู่ชิงกวง เท่าฉู่และคนอื่นๆกลั้นหายใจของพวกเขา ราวกับว่านาทีนี้พวกเขาจะรู้ความลับที่น่าตกใจบางอย่าง ผมถูกลิขิตให้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จมาตั้งแต่เกิด สมบัติของผมมีหนึ่งร้อยพันล้านและผมมีรถยนต์หรูและวิลล่านับไม่ถ้วนภายใต้ชื่อของผม มีหลายร้อยบริษัทในโลกผมยังใช้ทักษะทางการแพทย์โบราณคดีและหมากรุก แต่ในที่สุดผมก็ค้นพบว่าสิ่งเหล่านี้ง่ายเกินไปและไม่มีใครเทียบได้ ขณะที่หลิวฟานพูดบรรยากาศก็เปลี่ยนไปทันทีทุกคนมีสีหน้าแปลกๆ ความหมายของสิ่งนี้คืออะไร จนกระทั่งวันหนึ่งผมพบว่าอาชีพการเก็บขยะมีความสนใจไม่รู้จบ คุณจะนึกไม่ออกเลยว่าคุณจะเก็บขยะประเภทใดในครั้งต่อไป มันเหมือนกับชีวิตที่เต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่รู้ นี่คือชีวิตที่ผมต้องการ หลิวฟานกล่าวด้วยความกระตือรือร้นอย่างมากและดวงตาของเขาส่องแสงที่น่าตกใจ ในขณะนี้หลิวฟานได้ยกการเก็บขยะให้สูงตามปรัชญา อย่างไรก็ตามหลิวฟานมองไปรอบ ฮ่าฮ่า ฝูงชนพวกเขาทั้งหมดมีรูปลักษณ์ที่ว่างเปล่าบนใบหน้าของพวกเขา หมอเทวดาคุณอารมณ์ขันมาก เท่าชูมีรอยยิ้มแห้งๆบนใบหน้าของเขา ดวงตาของเขาเกือบจะแคบลงเป็นเส้น นี่มันน่าสังเวชไหม นี่คือความภาคภูมิใจของชีวิต ทันใดนั้นเท่าชูก็รู้สึกเหมือนเวียนหัว เท่าชูและภรรยาของเขาเสตามองไปที่อื่น ชูชิงกวงยกนิ้วให้เขาและยกย่องว่า น้องชายคุณยอดเยี่ยมจริงๆ คุณเป็นคนขี้โม้มากที่สุดที่ฉันเคยเห็นในชีวิตของฉัน เพียงแค่ฟังชีวิตนายเหมือนละครน้ำเน่าแต่เห็นเงาจันทร์ หลิวฟานยิ้มทันทีโอ้อวดคำพูดเหล่านี้ของเขาจะเป็นจริงในวันหนึ่ง เท่าชูปิดปากและหัวเราะ ทันใดนั้นก็พูดว่า อากวงแกจะไปที่ถนนของโบราณในวันพรุ่งนี้ไม่ใช่หรอ เอาแบบนี้ไหมพาหมอเทวดาไปด้วย บทที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดชี้แนะ ถนนโบราณ ชูชิงกวงตบหลังศีรษะของเขา ใช่ทำไมฉันถึงไม่คิดแบบนั้นหมอหลิว คุณอยากไปกับผมเพื่อไปดูของพรุ่งนี้ไหม ว่ากันว่าสินค้าชุดใหม่ได้เข้ามาเมื่อเร็วๆนี้ เมื่อหลิวฟานได้ยินเรื่องนี้ความสนใจของเขาก็ถูกบีบคั้นทันที ท้ายที่สุดเขาไม่สามารถเสียมารยาทได้ ก็ได้งั้นผมจะไปกับคุณพรุ่งนี้ตอนบ่าย หลิวฟานเห็นด้วยอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นภายใต้การดูแลของครอบครัวฉู่ หลิวฟานก็เหยียบรถสามล้อออกจากหมู่บ้าน ในขณะนี้หมาป่าตัวน้อยหิวมาก ฉันอยากกินไก่ย่างไก่ย่างไส้กรอกย่าง จิตใจของเจ้าหมาป่าน้อยเต็มไปด้วยความปรารถนาที่จะกินอาหาร ตอนนี้เขามีผู้สนับสนุนทางการเงินเขายังสามารถสื่อสารกับเขาได้ดังนั้นเขาจึงรู้สึกว่าชีวิตปัจจุบันของเขามีความสุขแล้ว หลิวฟานใส่รถสามล้อลงในถุงผ้าและขับรถเบนซ์ กลับ ในที่สุดคุณก็กลับมา ดวงตาง่วงนอนของแมวสีส้มตัวน้อยสัมผัสหัวของหมาป่าน้อยอย่างใกล้ชิด หลิวฟานพูดไม่ออก สิ่งที่พวกคุณกำลังทำอยู่มันไม่สมเหตุสมผลเลย หมาป่าน้อยและแมวสีส้มน้อยหันมาประท้วงเขา หลิวฟานอุ้มแมวและสุนัขผ่านถนนขนมขบเคี้ยวและซื้ออาหารบาร์บีคิวจำนวนมาก เพื่อนตัวน้อยสองตัวกินด้วยความรื่นรมย์ ภายใต้การล่อลวงของอาหารอร่อยหมาป่าน้อยและแมวสีส้มน้อยในที่สุดก็รู้จักเรียกเขาว่าเจ้านาย ติง โฮสรับแมวจรจัดและได้รับรางวัลสัตว์เลี้ยงแมวตาสีเขียวระดับราชา ติงโฮสรับสุนัขจรจัดรางวัลหนึ่งสัตว์เลี้ยงศักดิ์สิทธิ์สุนัขล่าเนื้อระดับราชา การแจ้งเตือนอย่างฉับพลันจากระบบทำให้หลิวฟานตกใจ แมวกับหมาที่ถูกทิ้งกลายเป็นราชาสัตว์ตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่เมื่อเขาได้ยินคำว่าราชาแมวตาเขียวและราชาสุนัขล่าเนื้อศักดิ์สิทธิ์หลิวฟานมองไปที่ด้านหลังของรถด้วยการแสดงออกที่แปลกประหลาด สุนัขหมาป่าตัวน้อยและแมวสีส้มตัวน้อยที่เต็มเปี่ยมดูเหมือนจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใด ฮ่าฮ่า มันเป็นเพียงว่าขนของพวกเขาสว่างขึ้น อย่างไรก็ตามมีใบรับรองเพิ่มเติม สองสาม ใบในร่างกายของพวกเขา หลิวฟานนำขึ้นมาดูของเหล่านี้เป็นใบรับรองการลงทะเบียนสำหรับการเลี้ยงสุนัขแมวป้ายทะเบียนและใบรับรองภูมิคุ้มกันสัตว์เลี้ยง ลายเซ็นด้านล่างคือสวนเฟลิเซียละแวกใกล้เคียงอสังหาริมทรัพย์ เขาเข้าใจทันทีว่าระบบต้องการให้เขารับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงดังนั้นเขาจึงไม่จำเป็นต้องลงทะเบียน บางทีแมวตัวนี้และสุนัขตัวนี้จะนำความประหลาดใจมากมายมาให้เขาในอนาคต สวนเฟลิเซีย รถจอดที่ชั้นหกของตึกข้างรถยืนเป็นชายและหญิง ชายคนนั้นแต่งตัวด้วยชุดลำลองสีขาวผมของเขาถูกอบด้วยน้ำมันและเขาสูงและผอม เขาดูเหมือนชายหนุ่มคนหนึ่งในมาดผู้นำหญิงสาวสวมชุดสีขาวธรรมดาอารมณ์ของเธอเต็มไปด้วยจิตวิญญาณและร่างของเธอสง่างาม ในขณะนี้การแสดงออกของเธอดูเหมือนจะค่อนข้างใจร้อน ไปผมไปเรียนกับคุณทุกวันและผมชอบค็อกเทลที่คุณทำ ผมจริงใจกับคุณจริงๆทำไมคุณไม่ให้โอกาสผมล่ะ โม่เสี่ยวไปปฏิเสธอย่างอดทนว่า คุณหวังฉันไม่ได้ขอให้คุณมาชอบฉัน ฉันบอกคุณไปนานแล้ว ว่าฉันไม่ได้มีความรู้สึกกับคุณแบบนั้น โปรดอย่ารบกวนฉันอีกต่อไปในอนาคต ความรักสามารถเกิดขึ้นได้อย่างช้าๆ หากคุณไม่ลองดูคุณจะรู้ได้อย่างไรว่าเราไม่เหมาะสมกัน หวังชีเทียนกล่าวอย่างไม่เต็มใจเพื่อที่จะไล่ตามผู้หญิงคนนี้จากมหาวิทยาลัยหลินไห่เขาใช้เวลามากมาย แม้ว่าเขาจะถูกปฏิเสธเขาก็ไม่เต็มใจที่จะยอมแพ้แบบนี้ หวังชีเทียนยอมแพ้เถอะฉันมีใครบางคนอยู่ในใจแล้ว ฉันไม่สามารถชอบคุณได้ โม่เสี่ยวไปรีบกลับขึ้นห้องเธอใช้ข้อแก้ตัวแบบในละครและกำลังจะจากไป แต่ทันใดนั้นหวังฉีเทียนก็คว้าข้อมือของโม่เสี่ยวไปและพูดอย่างโกรธแค้นว่า เนื่องจากคุณมีคนที่คุณชอบ ทำไมคุณไม่พูดก่อนหน้านี้ล่ะ ผมให้อะไรมากมายก็เพื่อคุณ แต่ตอนนี้คุณบอกว่า คุณมีคนที่คุณชอบ เขาเป็นใคร โม่เสี่ยวไปรีบดิ้นรนเพื่อหลุดจากการจับ ปล่อยฉันคุณกำลังทำร้ายฉัน ทันใดนั้น มีเสียงรถถูกเตะสองครั้งติดต่อกัน